ล่าสุดครับผู้ฟังเขมรเปลี่ยนท่าทีไป จากลูกรักของจีนกลายเป็นอะไรกันแน่ แล้วจีนเขามีวิธีจัดการยังไงกับเรื่องนี้ บทบาทของลาวกับรัสเซียที่เข้ามาเอี่ยวด้วย รวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับแรงงานและปากท้องของคนเขมรเอง แล้วที่สำคัญเลยคือเรื่องเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ โดยเฉพาะโดรน ที่กลายเป็นพระเอกในสนามรบไปแล้ว สงครามพันธุ์ผสม หรือสงครามไฮบริดที่เขาใช้เล่นงานเราอยู่ แล้วแนวคิดสงครามยืดเยื้อที่เขมรอยากจะลากเราลงไปเล่นด้วย แล้วสุดท้ายประเทศไทยเราควรจะรับมือกับเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงดี
น่าจับตามากค่ะที่เขมรหักจีนแล้วไปซบอเมริกา ทั้งที่จีนก็ช่วยมาตลอด
ใช่เลยครับที่เห็นว่าเขมรเคยเป็นมิตรสนิทกับจีนได้เงินทุนมหาศาลมาพัฒนาประเทศจนลืมหูลืมตาได้เนี่ยเป็นเรื่องจริง จีนทุ่มให้เยอะมากจริง ๆ แต่พอมาถึงจุดหนึ่ง โดยเฉพาะหลังเหตุปะทะชายแดนกับไทยเราเนี่ยท่าทีของเขมรก็เปลี่ยนไป ไอ้ที่คนมองว่าหักหลังเนี่ยเพราะเขมรเริ่มไปแสดงท่าทีเปิดรับอเมริกามากขึ้น อย่างการต้อนรับเรือรบอเมริกันให้เข้าไปจอดเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียม ซึ่งมันก็ดูขัดแย้งกับภาพที่จีนทุ่มเงินมหาศาลช่วยปรับปรุงฐานทัพนี้ให้ แถมยังมีข่าวว่าเขมรไปเข้าร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกาอีก
ทั้งที่ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกมองจีนเป็นคู่แข่งคนสำคัญเนี่ยนะคะ
นั่นแหละครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเข้ามองว่านี่ไม่ใช่การหักหลังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือยุทธศาสตร์นกสองหัว หรือการทูตทุกทิศทาง คือพยายามจะคบมันทุกฝ่าย เพื่อตักตวงผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เป็นสไตล์ของฮุนเซนมาแต่ไหนแต่ใดแล้ว ถ้าใครให้ผลประโยชน์มากกว่า ก็พร้อมจะตีจากผู้สนับสนุนเดิมได้ตลอดเวลา ฉะนั้นการที่เขาไปญาติดีกับอเมริกาเนี่ยเหมือนให้จีนเห็นว่าเขมรก็มีทางเลือก โดยเฉพาะช่วงที่โครงการใหญ่ ๆ ที่จีนหนุนหลังอย่างคลองฟูนันเทโช มันดูช้าๆ อืดๆ ก็เลยต้องไปหยั่งเชิงฝั่งอเมริกาดูบ้าง เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองของตัวเอง คือเขมรไม่ได้เลือกข้าง แต่เล่นเกมเพื่อตัวเองล้วนๆ
อ้อลูกรักอย่างเขมรหักหน้าขนาดนี้ พี่จีนไม่น่าจะอยู่เฉยๆไหว
แน่นอนเลยครับ จีนเสียหน้าอย่างแรง ลองคิดดูสิ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เคยไปเยือนเขมร แต่ไม่เคยมาไทยด้วยซ้ำเขาให้ความสำคัญกับเขมรมากขนาดไหน แต่พอเจอแบบนี้เข้าไป จีนก็ต้องสั่งสอนเขมรกันบ้าง โดยวิธีการที่จีนใช้เนี่ยเขาไม่ได้โฉงฉาง แต่ค่อยๆบีบ ค่อยๆดันสะพัดว่าจีนเริ่มตัดความช่วยเหลือหลายอย่าง และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ โรงงานผลิตโดรน ที่เคยมีข่าวว่าจีนจะไปร่วมทุนสร้างในเขมร ตอนนี้ก็ถึงขนาดว่าจีนอาจจะพับโครงการนี้ แล้วหันมามองไทยแทน เพราะมองว่าไทยเราน่าคบหา และมีเสถียรภาพมากกว่า แต่สิ่งที่ชัดที่สุดก็คือการซ้อมรบ แทนที่จีนจะไปซ้อมรบในเขมร กลับเลือกไปซ้อมรบในลาวแทน
อือหือแล้วทำไมต้องเป็นที่ลาวฮะ
มันเป็นการกดดันเขมรเต็มๆครับ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับลาวมันแน่นแฟ้นสุดๆอยู่แล้ว ทั้งเรื่องภูมิศาสตร์ ที่เชื่อมตัวกันมีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมถึงกัน มีเส้นทางขนส่งทางแม่น้ำโขง แถมลาวเนี่ยยังติดกับเขมรอีก แล้วที่สำคัญนะ การซ้อมรบครั้งนี้ไม่ได้มีแค่จีนกับลาว แต่ยังมีรัสเซียเข้ามาร่วมแจมด้วย รัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเก่า ในย่านอินโดจีนมานานแล้ว การที่รัสเซียโดดเข้ามาร่วมวงกับจีนในครั้งนี้ โลกต้องรู้แล้วนะฮะว่าขั้วอำนาจฝั่งเนี่ยเขายังแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะกดดันใครก็ตามที่ออกนอกลู่นอกทาง การซ้อมรบในลาว มันเป็นปฏิบัติการกดดันของจีนที่เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ แล้วเชื่อได้เลยว่ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ
หนักเหมือนกันนะคะ แล้วตอนนี้ชาวเขมรได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ ทั้งเรื่องปากท้องแล้วก็แรงงานเขมรเอง
เรียกได้ว่าสาหัสเลยครับเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน ทุกวันนี้อาหารที่คนเขมรกินกันส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้ามาจากลาว ซึ่งลาวก็รับมาจากไทยเราอีกทอดหนึ่ง มันเป็นห่วงโซ่ที่ซับซ้อน ทีนี้พอมีเรื่องมีราวกันขึ้น ถ้าวันดีคืนดีกองทัพไทยเราเอาจริงขึ้นมา ปิดด่านชายแดนไม่ให้มีการลำเลียงอาหารเข้าไปในเขมร มันก็ไม่ต่างอะไรจากการตีเสบียงข้าศึกเลยนะ กองทัพจะขยับตัวไม่ได้ ถ้าไม่มีอะไรจะกิน หรือแค่ลาวซึ่งเป็นทางผ่านสำคัญ ปิดด่านไม่ให้ส่งอาหารเข้าไป แค่นี้คนเขมรก็ลำบากกันทั้งประเทศแล้ว
โอ้โห
แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือเรื่องแรงงานฮุนเซนเล่นเกมโหดมาก สั่งให้แรงงานเขมรที่ทำงานอยู่ในไทยเป็นแสนๆคนเนี่ยกลับประเทศให้หมด แถมยังมีขู่ด้วยว่าถ้าใครไม่กลับจะยึดที่ดินหรือถอนสัญชาติเลยทีเดียว คนงานที่หาเช้ากินค่ำอยู่ในไทยกว่า สองแสน คนแห่กันกลับประเทศจนด่านแทบแตก
โดนฮุนเซนขู่ขนาดนี้ใครจะไม่กลัวล่ะ
นั่นแหละสิครับ ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นคือทางเกาหลีใต้ก็มีปัญหากับแรงงานเขมรเหมือนกัน แต่เคสของเกาหลีใต้เนี่ยจะต่างออกไปหน่อย คือไม่ใช่การไล่กลับทั้งประเทศ แต่เป็นการที่รัฐบาลเขมรไปเพิกถอนพาสปอร์ตของนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้ เพื่อปิดปากไม่ให้วิจารณ์รัฐบาล แต่ผลกระทบในภาพรวมก็คือ ตอนนี้มีแรงงานจำนวนมากที่ต้องไหลกลับประเทศ แต่พอกลับไปแล้วก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ แถมยังขาดแคลนอาหารอีก
นี่มันใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือชัดๆเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ชาวเขมรเนี่ยลำบากหนักเลย มาต่อกันที่เรื่องรบกันบ้าง ทุกวันนี้สนามรบมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว อาวุธหลักๆที่ตัดสินแพ้ชนะกันไม่ได้อยู่ที่รถถังหรือเครื่องบินรบเหมือนสมัยก่อน แต่อยู่ที่ขีปนาวุธกับโดรน ซึ่งโดรนเนี่ยหลักๆ แล้วมันมีอยู่ สาม ชนิด หนึ่ง คือโดรนลาดตระเวนที่เปรียบเสมือนดวงตาบนท้องฟ้า ใช้บินสอดแนมดูข้าศึก ซึ่งมันปลอดภัยกว่าการส่งทหารเดินก็ไปดูเป็นร้อยเท่า สอง คือโดรนโจมตีหรือโดรนกามิกาเซ่ พวกนี้จะติดระเบิดหรืออาวุธไปด้วย ใช้พุ่งเข้าชนเป้าหมายโดยตรง ซึ่งมันแม่นยำและสร้างความเสียหายได้สูงมาก
ค่ะ
และ สาม ระบบต่อต้านโดรน อันนี้สำคัญมาก เพราะเมื่อข้าศึกมีโดรน เราก็ต้องมีระบบที่จะทำลายมัน หรืออย่างน้อยก็รบกวนสัญญาณจนมันใช้งานไม่ได้ อาวุธทั้ง สาม อย่างนี้แหละที่กำลังจะเข้ามาแทนที่ยุทโธปกรณ์แบบเก่าๆทั้งหมดในสนามรบยุคใหม่ ใครมีเทคโนโลยีด้านนี้เหนือกว่าก็กุมความได้เปรียบไปกว่าครึ่งแล้ว
แล้วทางฝั่งเขมรล่ะคะ โดรนเขานี้น่ากลัวขนาดไหน จีนมีส่วนอะไรบ้างไหมคะ
เขมรเนี่ยเขาได้จีนหนุนหลังเต็มที่เรื่องโดรน มีข่าวว่าจีนส่งมอบโดรนให้เขมรเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะ เกือบเกือบ สี่พัน ลำเลยทีเดียว มีทั้งโดรนลาดตระเวนรุ่น ซี ดับเบิลยู สิบห้า และ ซี ดับเบิลยู สี่สิบ ประมาณเกือบ สองพัน ลำ และโดรนกามิคาเซ่รุ่น ซี ดับเบิลยู หกสิบสี่ อีกกว่า สองพันหนึ่งร้อย ลำ ในช่วงที่มีการประทะกันหนักๆ สงคราม ห้า วันเนี่ย กองทัพอากาศของเราก็ได้ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และกริพเพนโจมตีเข้าไปที่ฐานเก็บโดรนของเขมรทำให้โดรนของเขาถูกทำลายได้จำนวนมาก แต่มันก็ยังมีโดรนที่เหลือรอดอยู่ และบินลาดตระเวนป้วนเปี้ยนใกล้ๆกับฐานทัพอากาศและกองทัพภาคที่สองของเราอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะเป็นการลักลอบนำเข้ามาโดยสายลับที่แฝงตัวมากับรถขนผลไม้นี่แหละ
อ๋อ
นอกจากโดรนแล้วเขมรยังมี พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่ซื้อมาจากจีน ซึ่งระยะยิงไกลถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเลย ประเด็นคือจีนเขาฉลาด เขาส่งของให้ แต่ไม่ได้ให้กุญแจมาด้วยทั้งหมด ว่ากันว่าจีนได้ทำการล็อกระบบนำทางผ่านดาวเทียมเอาไว้ ไม่ได้ให้รหัสสัญญาณระดับทหารทำให้ขีปนาวุธที่เขมรมีอยู่เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ยิงออกไปได้ แต่ไม่รู้จะไปตกที่ไหน เหมือนบั้งไฟดีๆนี่เอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เขมรโกรธจีนมาก
เหมือนเขมรโดนหลอกขายยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วในเมื่อเทคโนโลยีโดรนมันสำคัญขนาดนี้ ยุทธศาสตร์ของไทยเราเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้มันคือจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยเลยครับ ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าจีนคือผู้นำด้านเทคโนโลยีโดรนและขีปนาวุธของโลกไปแล้ว ของเขาดีจริง ทันสมัย ราคาถูก แถมยังมีระบบสัญญาณดาวเทียมเปโต้ที่ครอบคลุมและแม่นยำ ไทยเราเลยอยู่ในจุดที่ต้องเลือกว่าจะใช้เทคโนโลยีของค่ายตะวันออกอย่างจีน หรือจะยังใช้เทคโนโลยีของค่ายตะวันตกเหมือนเดิม การพยายามทำตัวเป็นกลางแบบเหยียบเรือสองแคมเนี่ยในเรื่องเทคโนโลยีอาวุธเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผล ถ้าเราซื้อเครื่องบินจากค่ายตะวันตก แต่ไปซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศจากค่ายตะวันออก พอถึงเวลารบกันจริง ๆ ระบบมันคุยกันไม่รู้เรื่อง สื่อสารกันไม่ได้ มันใช้งานลำบากแน่ๆ
อ๋อค่ะ
ในทางการเมืองหรือนโยบายต่างประเทศ เราอาจจะยังพอเล่นบทเป็นกลางได้ แต่สำหรับเรื่องเทคโนโลยีอาวุธแล้ว โลกมันแบ่งออกเป็นสองฝ่ายชัดเจนไปแล้ว เราจึงต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งให้เด็ดขาด เพื่อความมั่นคงของชาติในระยะยาว แล้วตอนนี้ไทยเรากำลังดำเนินยุทธศาสตร์สองแนวทางอยู่ คือเรายังคงจัดหาระบบอาวุธที่ทันสมัยจากตะวันตก เช่นเครื่องบินขับไล่ Gripen อี เอฟ ซึ่งก็ได้พิสูจน์ประสิทธิภาพในการโจมตีที่แม่นยำใส่ที่ตั้งปืนใหญ่ของเขมรมาแล้ว
ค่ะ
เท่านั้นไม่พอครับ ในขณะเดียวกันเราก็ทุ่มเทให้กับการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันตนเองอย่างจริงจัง โดยเฉพาะระบบโดรน กองทัพอากาศไทยเราได้พัฒนาโดรนกามิคาเซ่ตระกูล เค บี สิบ เค ที่มีพิสัยทำการถึง ห้าร้อย กิโลเมตร และโดรนตรวจการพลังงานแสงอาทิตย์ตระกูล K Series ได้สำเร็จแล้ว นี่แหละครับคือการสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ด้วยลำแข้งของตัวเอง
กองทัพไทยไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ งานนี้ฮุนเซนหน้าซีดแน่ ๆ ยิ่งตอนนี้เขมรแทบไม่มีที่ยืนแล้ว
ใช่เลยครับ ภาพลักษณ์ของฮุนเซนในเวทีโลกตอนนี้มันแย่มาก หลายฝ่ายมองว่าการกระทำของฮุนเซนขาดความน่าเชื่อถือและคาดเดายาก อย่างการหักหน้าจีนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปี เรื่องฐานทัพเรือเรียม ทั้งที่จีนทุ่มเงินลงทุนมหาศาล เพื่อให้เรือรบขนาดใหญ่ของตัวเองอย่างเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือเรือดำน้ำสามารถเข้ามาจอดเทียบท่าได้ แต่จู่ๆเขมรก็ไปเปิดท่าให้เรือรบของสหรัฐอเมริกา เข้ามาจอดเทียบท่าซะอย่างนั้น สถานะของเขมรในตอนนี้จึงเหมือนกับถูกโลกล้อมอยู่ทำให้การดำเนินนโยบายต่างประเทศในอนาคตของเขมรจะลำบากขึ้น
ใช่เลยค่ะ และยิ่งสงครามสมัยนี้มันไม่ใช่แค่การยิงกันอย่างเดียว แต่ว่าเป็นสงครามไฮบริดไปแล้ว
ถูกต้องเลยครับ สงครามไฮบริดเนี่ยมันการทำสงครามทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่การใช้ปืนมายิงกัน แต่คือการใช้ทุกวิถีทางเพื่อทำลายข้าศึกและทำให้ตัวเองได้เปรียบ ซึ่งเขมรใช้ยุทธศาสตร์นี้กับไทยเต็มรูปแบบเลย อย่างแรกเป็นสงครามข่าวสาร คือปล่อยข่าวปลอม ข้อมูลบิดเบือนต่างๆในโลกออนไลน์ หวังจะสร้างความแตกแยกและความสับสนให้ไทยเรา อย่างที่สองคือ การใช้พลเรือนเป็นเครื่องมือ โดยการระดมชาวบ้านชาวเขมร ให้มาสร้างความวุ่นวายตามแนวชายแดน มายั่วยุให้ทหารไทยเราต้องใช้กำลังตอบโต้ แล้วเขมรก็จะถ่ายคลิปไปฟ้องชาวโลกว่า ไทยรังแกประชาชนบริสุทธิ์
อ๋อ เหมือนที่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธมมาแล้วสินะคะ
นั่นแหละครับ และอย่างที่ สาม คือการใช้กฎหมายเป็นอาวุธ เป้าหมายสูงสุดของเขาคือการลากเรื่องพิพาทชายแดนไปให้ศาลโลกตัดสิน การปะทะกันทางทหารเนี่ยก็เพื่อสร้างหลักฐานว่ามีการขัดแย้งรุนแรง เพื่อให้ศาลโลกรับเรื่องไปพิจารณาเขมรมันเหลี่ยมจัด สงครามไฮบริดมันโจมตีเราจากทุกทิศทาง สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรับมือก็คือ การรวมใจเป็นหนึ่งเดียวของคนไทย จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในสงครามยุคใหม่
แล้วยังมีอีกคำหนึ่งที่ได้ยินบ่อยๆ คือสงครามยืดเยื้อ อันนี้มันยังไงกันคะ
สงครามยืดเยื้อมันก็คือสงครามที่สู้กันยาวนานไม่จบง่ายๆ เมื่อฝ่ายหนึ่งมีกำลังที่แข็งแกร่งกว่ามาก ส่วนอีกฝ่ายอ่อนแอกว่ามาก ฝ่ายที่อ่อนแอกว่าจะไม่พยายามเอาชนะแบบแตกหักในทันที แต่จะพยายามยืดสงครามออกไปให้นานที่สุด เพื่อบั่นทอนกำลังและทรัพยากรของฝ่ายที่แข็งแกร่งกว่าไปเรื่อยๆ จนหมดแรงไปเอง แนวคิดนี้นะนะ ถูกนำเสนอครั้งแรกโดยเหมาเจ๋อตุง ในช่วงที่จีนทำสงครามต่อต้านญี่ปุ่น ตอนนั้นจีนอ่อนแอกว่าญี่ปุ่นมาก เหมาเลยบอกว่าเราต้องใช้แผ่นดินที่กว้างใหญ่ของเรานี่แหละเป็นอาวุธ ล่อให้ทหารญี่ปุ่นกระจายกำลังกันออกไป แล้วเราค่อยรวบรวมกำลังที่เหนือกว่าเข้าตีทำลายเป็นจุดๆไปเรื่อยๆ สู้กันไปยาวๆ จนกว่าญี่ปุ่นจะทนไม่ไหวเอง
อ๋อ
ซึ่งกลยุทธ์นี้มันก็ได้ผลนะครับในประวัติศาสตร์หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นสงครามที่เวียดนาม หรือสงครามในอัฟกานิสถาน ที่สุดท้ายมหาอำนาจอย่างอเมริกาก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถอนทัพกลับไป เพราะทนกับสงครามที่ยืดเยื้อไม่ไหว
มันกำลังจะเกิดขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นี่คือสิ่งที่เขมรกำลังพยายามทำอยู่ เขาต้องการที่จะลากไทยเราเข้าสู่สงครามยืดเยื้อ เพราะเขารู้ดีว่าถ้าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าแบบเต็มรูปแบบ เขาไม่มีทางสู้แสนยานุภาพของกองทัพไทยได้แน่นอน เป้าหมายของเขมรจึงไม่ใช่การยึดดินแดน แต่คือการสร้างสภาวะไม่แพ้ และก่อกวนเราไปเรื่อยๆ สร้างความสูญเสียเล็กๆ น้อยๆ แต่เกิดขึ้นตลอดเวลา อย่างการแอบลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดเพิ่มเติมตามแนวชายแดน
นี่แหละความท้าทายที่รัฐบาลและกองทัพไทย ต้องหาทางรับมือให้ได้
แล้วแบบนี้ไทยควรจะรับมือความยืดเยื้อกับเขมรไปในทิศทางไหนได้บ้างคะ
ทั้งครั้งรัฐบาลและฝ่ายทหารของเราเนี่ยก็ต้องมานั่งคุยกันอย่างจริงจังว่า หรือว่าจะหาทางเผด็จศึกโดยเร็ว
ทีนี้มันก็มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจและถูกใจคนไทยหลายคนมากๆเลยนะคะก็คือ การเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสซะเลย มีการเสนอว่าให้เราเชิญชวนพี่น้องคนไทยพลัดอยู่ที่อยู่ในจังหวัดประจันคีรีเขตหรือเกาะกง ให้เตรียมตัวกลับมารวมชาติกับแผ่นดินแม่ แล้วก็ให้กำลังบูรพาเข้ายึดจังหวัดเกาะกงกลับมาเป็นของไทยเหมือนในอดีตไปเลยจนถึงหลักเขตแดนที่ เจ็ดสิบสาม ที่อยู่บนสันเขาซึ่งเป็นพื้นที่ดั้งเดิมของเรา ถ้าทำได้นะมันจะส่งผลดีมหาศาลอย่างแรกก็คือ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทยที่เป็นปัญหากันมานานมันจะหมดไปทันที เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ที่เป็นแค่กรอบการเจรจาก็จะกลายเป็นแค่เศษกระดาษไป
ครับ
และที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็คือเขตอธิปไตยทางทะเลของไทยจะครอบคลุมไปถึงเกาะกูดและเกาะหลักอื่นๆ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มโดยไม่มีพื้นที่ของเขมรเข้ามาเกี่ยวข้องอีกต่อไป
หลายคนก็บอกว่านี่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอ และปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้อย่างเด็ดขาดเลย กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและมินสวัสดีครับ